สวัสดีวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำนายผลหวยล่วงหน้าของทั้งไทย ลาว และเวียดนาม หรือฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์ สถิติย้อนหลัง และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยในการทำนายหาผลลัพธ์กัน วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันที่หวยฮานอยออก จริงๆหวยฮานอยก็ออกทุกวันนั่นแหละ <laughs> นะครับก็หวยฮานอยออก ก็ก่อนที่เราจะไปทำนายผลของวันที่ ยี่สิบหก เนาะ หวยฮานอยงวดวันที่ ยี่สิบหก วันนี้เรามาติดตามการบ้านที่เราได้ทำไว้ดีกว่า วันนี้อาจจะมาแปลกหน่อยนะ เปิดที่ TikTok แล้วกันนะ เพราะว่าจอมันใหญ่ดีนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ทำไว้ตั้งแต่วันที่ คลิปที่ทำไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เพื่อทำนายผลหวยฮานอยวันที่ ยี่สิบห้า ก็คือวันนี้นะครับ โอเค ผมเปิดเข้าไปดู ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะ ทางช่อง TikTok ตัวเลขมันจะใหญ่ดีโอเค มาแล้วนะครับ ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ TikTok โอเค ผมไปที่ <laughs> ตารางสรุปผลแล้วกัน เห็นไหมครับ หน้าจอมันจะใหญ่ดีนะ ทุกครั้งนี้จะเปิดที่ YouTube นะครับ พอหดหน้าจอแล้วมันเล็กนิดเดียว ก็เลย เออ เปลี่ยนมาใช้เป็นที่ TikTok เลยแล้วกันนะ เข้าไปดูได้นะครับ ในช่อง แปดสิบแปด แซบนะ ก็เรามาดูแล้วกัน วันนี้หวยฮานอยปกตินะ ฝั่งซ้ายมือเลขที่ออกคือ แปดห้าหกเจ็ดหก แล้วก็เรามาดูวิธีการคำนวณ ที่เราคำนวณทำนายเอาไว้นะ ด้วยวิธีการในแบบแมทริกนะ เรามาไล่ดูแล้วกัน หก เจ็ด หก หก เจ็ด อ่ะ อันนี้ เจ็ด เก้า เนาะ โอเค เรามาดูวิธีการคำนวณแบบ frequency แล้วกัน จ๊ะเอ๋เลยครับ <laughs> นี่ไงเห็นไหมเนี่ย เจ็ดหกโดนแล้วครับ โดน นี่ก็ เจ็ดหก เห็นไหมเนี่ย เจ็ดหก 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 เนี่ย โอ้โห ถูกกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวเนี่ย โอ้โห ฝั่งนี้เนี่ย เจ็ดหก นี่โดนเต็มๆครับ วันนี้เข้าแล้วครับเนี่ย สองตัวท้ายเนี่ยเห็นไหม ดีใจด้วยนะครับ สำหรับใครที่ซื้อตามแล้วถูกนะ ก็ขอแสดงความดีใจด้วย ต่อไปเราไปดูรางวัลพิเศษกันดีกว่านะ ของหวยฮานอย ฝั่งซ้ายมือเลขที่ออกก็คือ สามหนึ่งสี่ห้าสี่ อ่ะ เรามาดูฝั่งที่เราได้ทำนายไว้ก่อนแล้วกัน ด้วยการคำนวณในแบบแมทริกนะ สี่ ห้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ มันมีแต่หนึ่ง สี่อะครับ ทายผิดไปหนึ่งหลักนะ หนึ่ง สี่ กับเจ็ด สี่ โอ้โห นี่ สี่มาเต็มๆเลยเห็นไหมเนี่ย นะ โอเค ถูกตัวเดียว <laughs> ตัวท้าย ต่อไปเรามาดูแบบ frequency แล้วกัน การคำนวณแบบ frequency สี่ ห้า สี่ ก็ไม่โดนนะ ฝั่งนี้ไม่โดน การคำนวณแบบ frequency ไม่โดนนะ ก็สรุปเราทายถูกเลขท้ายสองตัวของรางวัลปกตินะ โอ้ มาแล้วเข้าละ หลังจากห่างหายไป สองสามงวด โอเคครับ ก็ต่อไปเราจะไปทำนายผลของ เอ่อ หวยฮานอยงวดวันที่ ยี่สิบหก เนาะผมกดรันโปรแกรม แล้วก็ผมกดเลือกเมนู สาม เพื่อทำนายผลหวยฮานอยกัน ขอเข้ามาดู อะไรนิดนึงนะ โอเค ผมได้บันทึกสถิติของวันที่ ยี่สิบห้า นี้ไว้แล้วนะ ต่อไปผมจะไปที่ ตารางสรุปผลเลยแล้วกัน ผมพาทุกท่านมาที่ตารางสรุปผลเลยนะ มาดูที่รางวัลที่ หนึ่ง หรือรางวัลปกติกันของหวยฮานอยงวดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยการคำนวณในแบบแมทริกเราได้เลขสีเขียว ห้า หลัก ทั้งหมด สิบ ชุดตามนี้เลยนะครับ และด้วยการคำนวณในแบบ frequency เราได้เลขสีฟ้า ห้า หลัก สิบ ชุดเหมือนกัน ก็เรียงลำดับตั้งแต่ความน่าจะเป็น เปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นสูงสุด ถึงเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นที่ต่ำที่สุด สิบ ชุดนะ ใครไม่สามารถซื้อ สิบ ชุดได้ก็ลองซื้อลดให้เหลือสัก ห้า ก็ได้นะ ตัวเลขมันจะได้น้อยๆลงนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวเลขบางตัวที่มันซ้ำๆกันเนี่ย อย่างเงี้ยเห็นไหมเก้าหกเนี่ยเจ็ดหกเนี่ย อ่า เจ็ดหก หกหกเนี่ยเห็นไหมนี่ก็สามตัวเองใช่ไหม สี่หก สี่ตัวใช่ไหมก็ลองซื้อดูนะครับ ต่อไปเรามาดูรางวัลพิเศษดีกว่า รางวัลพิเศษด้วยการคำนวณในแบบแมทริกเราได้เลขสีเขียว ห้า หลักทั้งหมด สิบ ชุดตามนี้เลยครับ และด้วยการคำนวณในแบบ frequency เราได้เลขสีฟ้า ห้า หลักทั้งหมด สิบ ชุดเช่นกันนะครับ ยังไงก็งวดต่อไปนี้ก็ขอให้ทุกท่านยังโชคดีอยู่นะครับ ก็หวังว่าเราจะทายถูกอีกนะ แล้วก็ให้ทุกคนได้แบบมีโชคเฮงๆกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ